สำหรับท่านที่ต้องการรถไฟฟ้านะครับ ไว้ขนของนะฮะขอแนะนำตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นรถไฟฟ้านะครับ ขนของ 100% นะครับผมตัวนี้นะครับ เดินหน้าถอยหลังได้เลยนะครับผมนะครับตัวนี้เป็นกระบะเหล็กนะครับผม นะกระบะเหล็กนะครับ ตัวนี้ก็มีความยาวอยู่ที่ 120 เซนนะครับ ความกว้างอยู่ที่ 75 เซน นะครับผม นี่นะฮะ นะครับ ตัวนี้ก็มีไฟด้านหลังให้ด้วยนะครับนะฮะ ไฟสองด้านหลังให้ด้วยนะครับผมนะตัวนี้เนี่ยครับผม ใช้เป็นแบบลากหรือจะเป็นแบบยืนอย่างนี้ก็ได้นะครับ อันนี้แบบยืนก็คือเรามีตัวที่ยืนให้ นี่นะครับผม นะฮะ ยืนแล้วก็นะครับขนของตรงนี้ได้เลย นะครับ ตัวนี้ก็เป็นปริมาณนะครับแบตเตอรี่ นะครับผม นะครับ ตัวนี้เป็นที่โชว์ปริมาณของแบตเตอรี่นะครับผมนะตัวนี้ก็เป็นสวิตช์กุญแจนะครับผม นะฮะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นคันเร่งนะครับคันเร่งเหมือนมอเตอร์ไซค์นะครับผม นะครับความเร็วตัวนี้เป็นที่ปรับความเร็ว นะครับ เนี่ยฮะตัวนี้เดินหน้าถอยหลังนะครับ เดินหน้าแล้วก็ถอยหลัง แล้วก็ปรับความเร็วนะครับ ความเร็วต่ำความเร็วปานกลางนะครับผมนะฮะตัวนี้นะครับ แล้วก็มีเบรก นะครับเบรกฝั่งนี้นะครับผม นี่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเบรกมือนะครับผม เป็นเบรกมือเหมือนรถยนต์นะครับผมนะฮะตัวนี้ เบรกมือเหมือนรถยนต์เลยนะครับ ครับสนใจทักกันมาสั่งได้เลยนะครับผมที่เบอร์โทรศัพท์ 0933265790 นะครับหรือ ID Line atv123 นะครับผมนะฮะเรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับ กรุงเทพส่งฟรีนะครับ ต่างจังหวัดก็มีค่าส่งตามจังหวัดที่ไปส่งนะครับ ขอบคุณครับ